ห้าสิบ ปีที่รอคอย ในที่สุดยานโอดิสซิอุสของบริษัทเอกชนก็สามารถนำสหรัฐกลับขึ้นไปเยือนดวงจันทร์ได้เป็นผลสำเร็จอีกครั้ง ยานหุ่นยนต์สำรวจดวงจันทร์ชื่อโอดิสซิอุสซึ่งเป็นของบริษัท Intuitive Machines ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนด้านเทคโนโลยีอวกาศในสหรัฐและมีอดีตวิศวกรนาซาเป็นเจ้าของ สร้างประวัติศาสตร์ในการนำยานลงจอดที่พื้นผิวบริเวณใกล้ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำให้โอดิสซิอุสกลายเป็นยานเอกชนลำแรกของโลกที่ได้ไปยนต์โฉมพื้นผิวดวงจันทร์และยังช่วยสานฝันชาวอเมริกันที่ประสงค์จะกลับไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้งในรอบกว่า ห้าสิบ ปี หลังภารกิจอพอลโล สิบเจ็ด ที่เคยขึ้นไปเยือนดวงจันทร์มาแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ไม่ใช่ว่าภารกิจของโอดิสซิอุสจะราบรื่นตลอดทาง เพราะระหว่างการลงจอดช่วงสุดท้ายก่อนถึงพื้นผิวดวงจันทร์ ตัวยานได้ส่งสัญญาณกลับมาว่าระบบนำทางอัตโนมัติของตัวยานเกิดไม่ทำงานขึ้นมาเฉยๆ โชคดีที่วิศวกรประจำภาคพื้นโลกสามารถแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์สำรอง ซึ่งเป็นระบบลงจอดรุ่นใหม่ เทคโนโลยีการลงจอดแม่นยำของนาซาที่เรียกว่า เอ็น ดี แอล ซึ่งเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ หก ชิ้นที่นาซาฝากยานโอดิสซิอุสบรรทุกขึ้นไปบนดวงจันทร์นั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยานไร้คนขับทรงหกเหลี่ยมโอดิสซิอุสได้ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวดฟอลคอน เก้า ของบริษัท SpaceX จากฐานปล่อยในศูนย์อวกาศเคนเนดี รัฐฟลอริดา การเดินทางครั้งนี้ของยานโอดิสซิอุสได้บรรทุกสัมภาระสำคัญขึ้นไป สิบสอง ชิ้น โดยเป็นอุปกรณ์ของนาซา หก ชิ้น ที่มีตั้งแต่ระบบนำทาง กล้องศึกษาปฏิกิริยาแรงดันไอพ่นที่มีต่อพื้นผิวดวงจันทร์ในช่วงที่ยานกำลังลงจอดเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับแผนการตั้งสถานีนักบินอวกาศของนาซาบนขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ในอนาคต ขณะที่ยานโอดิสซิอุสยังได้รับบรรทุกสินค้าของลูกค้ารายอื่นๆ เช่นวัสดุกันความร้อนของบริษัทผลิตเสื้อกีฬาเพื่อนำขึ้นไปทดลอง รวมไปถึงประติมากรรมของศิลปินเจฟคูนส์ที่มีชื่อว่าข้างขึ้นข้างแรมหรือมูนเฟส ซึ่งเป็นลูกบอลเหล็กขนาดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูก ที่แสดงภาพการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์เมื่อมองจากโลกด้วย ทั้งนี้นาซาได้สนับสนุนงบประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านดอลลาร์ สำหรับภารกิจ ไอ เอ็ม วัน ของยานโอดิสซิอุส นับเป็นความพยายามครั้งที่สองของนาซาที่จะนำยานบริษัทเอกชนขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ หลังเมื่อวันที่ แปด มกราคม ยานเพอริกินของบริษัท แอสโทรโบติก ได้ถูกส่งขึ้นไปเป็นเจ้าแรก แต่ทว่าประสบปัญหาเชื้อเพลิงรั่วจนร่วงลงสู่ชั้นบรรยากาศ และถูกเผาไหม้ไปในที่สุด